สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 15:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหารโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จด้วย วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาของไทยได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์โดยพระบรมราชูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์ไทยในราชจักรีวงศ์มาโดยลำดับเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารและเป็นพระอารามหลวงฝ่ายธรรมยุตเดิมชื่อวัดสมรายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะทรงผนวชเคยเสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่วัดนี้เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสวิหารแปลว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดแห่งนี้เป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างขึ้นเป็นวัดแรกในรัชกาลเมื่อปี 2412 หลังจากเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว1 ปีเพื่อให้เป็นวัดคติธรรมยุติกนิกายคำว่าราชบพิตรหมายความถึงวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างสถิตมหาสีมารามคือวัดที่มีมหาสีมาหรือสีมาใหญ่ตั้งอยู่นอกจากนี้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยังมีศิลปะกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์ที่งามวิจิตรเป็นเอกลักษณ์พิเศษแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย วันนี้เวลา 9:18 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครในการถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2556 ซึ่งมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลและเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัด สถานที่ให้อภัยซึ่งกันและกันไม่มีการเบียดเบียนตามความหมายของชื่อวัดโดยในราวปี 2504 พระอาจารย์วันอุตโมนำพระภิกษุสามเณรมาจำพรรษาอยู่เชิงเขาภูผาเหล็กซึ่งมีถ้ำที่เงียบสงบเหมาะแก่การปลีกวิเวกจึงได้สร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาและปฏิบัติธรรมจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวอำเภอสองดาวรวมถึงพุทธศาสนิกชนทั่วไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนี้ด้วยปัจจุบันมีพระครูอุดมยานโสพลเป็นเจ้าวาดมีพระภิกษุ 21 รูปสามเณร 1 รูปและแม่ชี 5 คน ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิทรงเปิดโรงงานผลิตอาหารสัตว์กำลังการผลิต 20 ตันต่อวันตั้งขึ้นเพื่อลดต้นทุนการเลี้ยงโคนมได้ใช้อาหารโคนมคุณภาพทำให้ได้น้ำนมดิบที่ดีและยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชนการดำเนินงานของสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดซึ่งจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อปี 2535 แรกตั้งมีโคนม 540 ตัวได้รับพระราชทานความช่วยเหลือด้านเงินทุนหมุนเวียนและพระราชทานทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานสมาชิกเพื่อศึกษาต่อแล้วกลับไปทำงานให้สหกรณ์ตลอดจนได้รับคำแนะนำและสนับสนุนจากหลายหน่วยงานทำให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จมีสมาชิก 156 ครอบครัวโคนม 3,300 ตัวรวบรวมน้ำนมดิบได้วันละ 16 ตันแปรรูปเป็นนมพาสเจอไรส์และนม UHT ยอดจำหน่ายเติบโตอย่างต่อเนื่องปีที่ผ่านมามีผลกำไรกว่า 7 ล้านบาท ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพภูเงินหมู่ที่ 7 บ้านนาเมืองไทยอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีตั้งขึ้นตามข้อเรียกร้องของราษฎรในพื้นที่เพื่อให้บุตรหลานได้มีที่เรียนที่สะดวกเนื่องจากหมู่บ้านอยู่ห่างไกลทุรกันดารโดยเปิดสอนมาตั้งแต่ปี 2548 ระดับประถมวัยและประถมศึกษามีนักเรียน 34 คนครู 6 คนโรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาเด็กโดยจัดกิจกรรมสอนเสริมและเข้าค่ายพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาก่อนทดสอบโอเน็ตในปีการศึกษานี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้มอบแท็บเล็ตให้โรงเรียน 20 เครื่องพร้อมโปรแกรมการเรียนการสอนเป็นสื่อให้ได้เรียนรู้เรื่องราวของภาษาอาเซียนและภาษาอังกฤษรวมทั้งตั้งห้องสมุดให้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนอกจากนี้ยังฝึกอบรมให้ครูมีความรู้เพิ่มขึ้นในกลุ่มสาระวิชาต่างๆเป็นประจำด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตมากพอสำหรับนำมาประกอบเลี้ยงเด็กได้ครบ 5 มื้อต่อสัปดาห์ตามเกณฑ์ที่เหลือจะนำไปจำหน่ายในชุมชนนำรายได้เข้ากองทุนเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนมีอ่างเก็บน้ำของกรมชลประทานพร้อมถังพักน้ำสนับสนุน ในการนี้มีพระราชดำริให้ทำระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับสูบน้ำขึ้นมาใช้ในกิจกรรมต่างๆ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โดยมีผู้เจ็บป่วยที่ครอบครัวยากจนขอรับพระราชทานความช่วยเหลือ 8 ราย ต่อมาเสด็จอ่อนณพระตำหนักภูพานราชนิเวศพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแพทย์ประเสริฐดิษสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเซกาจังหวัดบึงกาฬและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเครื่องไตเทียมจำนวน 6 เครื่องพร้อมระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม RO ในนามของมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยในฐานะทรงเป็นประธานมูลนิธิหลังจากเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่อำเภอเซกาเมื่อปีที่ผ่านมาและทรงทราบถึงความยากลำบากของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังในการเดินทางไปฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในตัวจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงอีกทั้งเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีเพิ่มมากขึ้น เวลา 17:23 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเมื่อปี 2525 ให้เป็นเสมือนพื้นที่ส่วนย่อของสภาพภูมิสังคมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนปัจจุบันกว่า 3 ทศวรรษมีการศึกษาทดลองวิจัยกว่า 276 เรื่องเกิดเป็นองค์ความรู้และคัดเลือกผลงานที่สำเร็จโดดเด่นเป็นตัวอย่าง 19 เรื่องนำไปสู่การขยายผลสู่เกษตรกรสร้างรายได้เพิ่มขึ้นโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรส่วนงานศึกษาและพัฒนาด้านต่างๆอาทิผลการศึกษาความหลากหลายของระบบนิเวศป่าไม้และเห็ดป่าพบว่าสภาพป่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งมีความหนาแน่นพบพันไม้เกือบ100 ชนิดและจากการสำรวจสายพันธุ์เห็ดป่า 185 ชนิดพบบริโภคได้ 84 ชนิดมีการขยายผลใช้ประโยชน์สู่เกษตรกรและคัดเป็นเห็ดที่นิยมบริโภคในจังหวัด 5 ชนิด จากนั้นทรงปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติได้แก่นกยูงไทยนกเขาชวานกเขาใหญ่ไก่ป่าหูขาวและพันธุ์ปลา 9 สายพันธุ์จำนวน 89 ตัว ส่วนงานศึกษาและพัฒนาด้านข้าวที่ผ่านมาได้รวบรวมและอนุรักษ์พันธุกรรมข้าวพื้นเมืองเพื่อเป็นแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่มีถึง 88 สายพันธุ์สำหรับเกษตรกรที่สนใจโดยเปิดการอบรมปัจจุบันจัดตั้งสหกรณ์การผลิตข้าวครบวงจรเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับปลูกในพื้นที่ของตนเองหลังผลิตเพื่อการบริโภคในกลุ่มสมาชิกแล้วจึงแปรรูปเป็นข้าวกล้องงอกข้าวหางและข้าวหางผงสำเร็จรูปส่งจำหน่ายในตลาดท้องถิ่นและต่างจังหวัดตั้งแต่ปี 2552 ถึงปีนี้รวมกว่า 30,000 กิโลกรัม นอกจากนี้ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยสั่งตัดเป็นการใช้ปุ๋ยเคมีตามชุดดินและค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวกข.6 พบว่าสามารถลดปริมาณการใช้ปุ๋ยต่อไร่จากเดิม 50 กิโลกรัม เป็น 17.9 กิโลกรัม โดยผลผลิตข้าวต่อไร่ปริมาณใกล้เคียงกัน จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานด้านปศุสัตว์3ดำภูพานได้แก่ไก่ดำ3พันธุ์ใหม่ที่งานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ศึกษาและพัฒนาให้ได้ไก่ดำพันธุ์ดีทนโรคและสภาพแวดล้อมกินเก่งโตเร็วสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและลดต้นทุนการผลิตปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ดำภูพาน 1 2 และ 3 สำหรับสุกรดำภูพานหรือหมูเหมยซานได้ปรับปรุงพันธุ์ให้เลี้ยงง่ายโตเร็วลูกดกทนทานต่อโรคเนื้อคุณภาพดีสามารถเลี้ยงแบบขุนหรือแบบผลิตลูกหมูก็ได้โดยขยายผลไปสู่เกษตรกรรอบศูนย์และเกษตรกรที่สนใจเข้าอบรมรวมถึงเรือนจำสว่างดินแดนที่นำสุกรภูพานไปเลี้ยงด้วยเศษอาหารของผู้ต้องขังเป็นการลดค่าใช้จ่ายและฝึกอาชีพให้ส่วนโคเนื้อภูพานได้ปรับปรุงสายพันธุ์ทำให้ได้เนื้อที่มีไขมันดีแทรกเป็นเนื้อคุณภาพดีปัจจุบันได้ขยายผลส่งเสริมและพัฒนาพันธุ์โคเนื้อให้แก่ราษฎรไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย วันนี้เวลา 8:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมของโรงพยาบาลโดยทรงวางยาสลบสุนัขทรงเลี้ยงในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารชื่อคุณ A12 พันธุ์ร็อกไวเลอร์เพศเมียอายุ 3 ปีที่เข้าตรวจสุขภาพช่องปากและขูดหินปูนเป็นประจำปีคราบหินปูนในสุนัขก่อตัวจากน้ำลายและเศษอาหารที่ตกค้างตามฟันรวมถึงแร่ธาตุอื่นๆทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียต้องให้สัตวแพทย์ขูดออกการป้องกันที่ดีที่สุดคือแปรงฟันสุนัขวันละ1 ครั้งและตรวจช่องปากทุก 6 เดือนทั้งนี้ทรงวางยาสลบโดยฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดส่งเฝ้าติดตามสัญญาณชีพสัตว์ตลอดเวลาทำทันตกรรมจนเสร็จกระบวนการ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ